คำพูดเป็นนายเรานะครับ ผมจะบอกทุกคนให้พูดอะไรแล้วก็ รับผลที่ตามมาให้ได้ด้วยใช่ปะ เออ จำไว้ครับคำพูดเป็นนายของเราครับ อ๋อ อ๋อ เสียงเกมอ่าโทษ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  เสียงตัวเน็ตก็ไม่ขึ้น เล่นตัวตลกทีนะครับโอเคครับเอ่อเล็กซี่ได้เลยครับ อัปเดตเป็นกิจกรรม เอ่อไอ้นี่ครับ อุ้ยมันปาเร็วนะเนี่ยพอใส่ add-on อะทุกคน คล้ายๆนี่พอมันปรับมาแล้วก็ใส่ add-on นี่คล้ายๆในเซิร์ฟในคล้ายๆในเซิร์ฟ test แล้วนะ ทุกคน หันปะวะ ไอ้ฮีป่าไม่หยุดเลยสัส มึงเก่งปลาหินเหรอ ตัวไหนมันปากู ไหนมึงมานี่ดิ ไอสัตว์มึงมานี่ดิ มึงพานั่นไม่หยุดเหรอมึงจะเล่นใช่ไหมหิมะ กูตีเลยกูตีเลยแค่นั้น กูตีเลย ติดไฟ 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 เหยียดแค่เหยียดแค่เหยียดแค่ แย่แค่แย่แค่แย่แค่ คิวนานไหมเหรอหลังตัวนี้หลังตัวนี้หลังตัวนี้เตอร์ เติมมีดก่อน อ๋อมันเดี๋ยวนี้อ๋อเหี้ยอ๋อมันเข้าได้แต่ว่ามัน มันเข้าไปข้างในได้แต่ว่ามันเดินไม่ได้แล้วไม่เหมือนอันเก่าใช่ปะโอเค get get อ๋อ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  หูยแจ๊ะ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 โหชอบเลยแจ๊ะแจ๊ะเนี่ยสัตว์ อืม กูชอบเลยแจ๊ะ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 เนี่ยอืม แล้วถ้าเกิดสมมุติผม ผมเก็บอันนี้แล้วผมปา อ๋อไม่ได้ครับถ้าปาอันนี้อยู่ไม่ได้โอเค โอ้ อ๋อมันยิ่งปลาโดนมันเพิ่มเวลาอุ้ย ทุกคนดูปลาดิ ไอ้เหี้ย เหี้ยเฮ้ยสัตว์มันละอืม add-on เขียวอันนี้มันปลาแล้วมันเพิ่มแรง ulti ครับยิ่งปลาโดนก็คือยิ่งเหี้ย ulti unlimited เป็น add-on เขียวครับอันนี้มีคน donate ขอมาพอดีคือ <laughs> คือมันยิ่งมันมันยิ่งปลาโดนมันยิ่งเพิ่มเวลาเข้าไปเรื่อยๆครับทุกคน <laughs> อุ้ยเหี้ยถ้าเกิดอยู่กันอยู่กันสามสี่คนนี่ตายนะกูบอกเลยนะ ตายนะอยู่กันสามสี่คนนะ ผมไม่ไม่เคยไม่รู้เลยว่ามี add-on นี้ไม่รู้ว่ามันแบบคือตอนแรกนึกว่าแบบ คือไม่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 ตอนแรกไม่ get ว่ามันแบบว่า add-on นี้คือมันแบบมันแบบทำงานแต่ตอนผล ulti อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ulti ปุ๊บแล้วมันก็จะยิ่งปาโดนมันก็คือโอ้โหถ้าเกิดอยู่กันสามสี่คนนี่ชิบหายนะผมบอกเลยอ้าวไอสัตว์เนี่ยปลากูอยู่ <laughs> เชื่อมันว่ะเกมเนี้ย ใครไม่มันไม่รู้แต่กูมันกูรู้แค่นี้แหละ งงไอ้สัตว์ไอ้ยี่นี่งงแล้วทำไมอันตีไม่หมด ไอ้เหี้ยนี่งงแล้วไอ้เหี้ยกูตายยากไปแล้วไอ้สัตว์เหี้ยเอ้ยเหี้ยมันไม่หมดสักทีวะช้าชัวร์ไอ้เหี้ยนะ ไอ้เหี้ยผมต้องอุ้มไปตัวนี้ก่อนเนี่ยไปไหนแล้ววะไอ้นี่มันมีคานไวอะมันมีลุกเองแน่เลยเฉาก๊วยอะไรเนี่ย โอ้โหมันคานไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ <laughs> เฮ้ยเอ้ยไอชอบกล้วยไปไหนละช่างมันครับไม่เป็นไรแขวนเลยแล้วกันขี้เกียจหาละ พี่ผมจะหลุดทุกคน เฮ้ยปลาแบบว่าคือยิ่งปลาโดนยิ่งเพิ่มเวลา โคตรเฟี้ยว หลบไงหรอก็ต้องก็ต้องให้อย่าให้มันปาโดนนะครับก็คือต้องหาที่กำบังอ่ะคือถ้าเกิดวิ่งโล่งๆแล้วกะเดาว่ามันอันติจะหมดไม่ได้ครับอย่างเงี้ยเออเฮ้ยอย่างงี้มันเซอร์ไพรส์ได้นะต่อให้เล่นเก่งก็โดนเซอร์ไพรส์ได้นะผมจะบอกให้แบบเนี้ยเพราะว่า คือถ้าไม่รู้ว่ามี add-on เนี้ย มัน มันเหวอเหมือนกันนะ <laughs> จริงมันเหวออยู่นะถ้าไม่รู้ว่ามี add-on เนี้ย ไอ้นี่มันมีลุกเองแน่เลยครับ ไม่มีอ่ะ ชาวกล้วยไม่มีอ่ะทุก โอเค ไอ้เชี่ยตีคนรัวเลยสัส ไอ้เหี้ยตีมันจัดอะทุกคนเกมเนี้ยไอ้เหี้ยเฟียในออนนี้เฟี้ยวว่ะทุกคน เออมันมันมันเซอร์ไพรส์อ่ะมันไม่รู้คือแบบว่าเราเดาปุ๊บมันเราเดาว่าเราปกติเราจะเดาได้ใช่ป่ะว่า ulti มันจะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยทำไม ulti ไม่หมดสักทีวะอะไรอย่างเงี้ย คุย add-on นี้เฟี้ยวว่ะทุกคน <laughs> มันเพิ่มจริงมันเพิ่มเท่าไหร่อ่ะมีดละมีดละศูนย์จุดสองห้าอ๋อมีดละศูนย์จุดสองห้าก็คือปลา ปลาสี่เล่มจะเพิ่มวิหนึ่งครับปลาโดนสี่เล่มจะเพิ่มวิหนึ่ง ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย เฮียนี่แม่งเฟี้ยวว่ะนาฬิการอเธอว่ะนี่เอาไปลองใช้กันได้นะครับโหโคตรมันเฮียเมื่อกี้กูซอยแบบโห คือขาอ่อนนะแต่แค่ซอยขนาดนั้นอะ <laughs> ต้องมีขาอ่อนกันบ้างอะซอยขนาดนั้นนะโอ้โห เฮียแม่งมันจริงว่ะเนี่ยอืม เอาถ้าภาพติมเหรอภาพติมเหรอเดี๋ยวไว้หาให้ป่ะเดี๋ยวเล่นแบบ ยูสุกี่ขวบยูสุปีหน้าสามขวบ มันเล่นตัวไหนนะมันเล่นคอเด็ดใช่ปะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้แต่ด่านนี้ยากอยู่นะ เอาแบบว่าไม่ได้อ้างเลยอะด่านนี้ยากนะ ไม่รู้จะฆ่าได้เปล่า สวัสดีครับพรีเมียมแซลมอน ผมไม่รู้ว่าผมจะฆ่ามันได้ไหมนะแต่ด่านนี้ยาก เมื่อกี้อยู่ไหนวะมีคนในตรงเนี้ย เอ็ดดี้สวัสดีครับมาแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยเฮียไม่ได้จะฆ่าไว้สัตว์ ไม่เจอว่ะมันหายไปเลยว่ะตัวโจทย์ผมอะ อะไรของมึงอะนะ สวัสดีครับออเดียนด้า เอ้ยเอาไอ้เฮียกูก็ว่ากูได้ยินเสียงใคร ไม่ปานะมันโดดหน้าต่างเอาไอ้เชี่ยลุงยีปาดีกว่าไอ้สัส
Add-on นี่มันเอาเรื่องชิบหาย ไหน ไอตัวโจทย์กูอยู่ไหน มันพิมพ์ว่าอะไรวะ มึงไปย้อนดูให้หน่อยดิช่องแชทมันพิมพ์มาใส่ผมว่าอะไรเมื่อวานเนี้ย ไอเนี่ยมันพิมพ์ใส่ผมว่าอะไร ชาวกล้วยเหรอไม่ใช่ มันพิมพ์อะไรไม่รู้ไอ้เช่นอ่ะผมจำไม่ได้แล้วแต่ผมเก็บลิงก์โปรไฟล์มันไว้ มันพิมพ์ห้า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 โอเค โอเคเราจะได้พิมพ์แบบมันไง อ่าเราจะได้พิมพ์แบบเดียวกันมันจะได้จำเราได้ มันพิมพ์แค่นั้นใช่ไหม พิมพ์พิมพ์ออกก๊อปไอพิมพ์มาให้หน่อยได้ป่ะเอาแบบเป๊ะๆเลยเดี๋ยวจะพิมพ์ให้มันแบบเป๊ะๆเลยอ่ะอืม มันทำอะไรผมวะผมจำไม่ได้แล้วแต่ถ้าเกิดผมถึงขั้นเก็บลิงก์ stream แสดงว่ามันกวนส้นตีนมาก ไม่ก็ทำเหี้ยสักอย่างหนึ่งอ่ะอืม เพราะว่าผมไม่ได้เก็บลิงก์ stream ใครนานละ
มันเพิ่งล้มมันเพิ่งล้มเพื่อนมันเพิ่งล้ม มันพิมพ์ว่าอะไรวะ มันพิมพ์ว่าอวกอวกครับย้อนดูให้แล้วชื่ออ่าโอเคมันพิมพ์ว่าอวกอวกโอเคได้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  พิมพ์ยังไงพิมพ์อย่างนี้เลยใช่ไหมพิมพ์อวกอวกสองคำใช่ไหมอะไรเจ มึงส่งรูปอะไรมาบอกน้องๆดิ ไปไหนแล้ววะ อยู่นี่ อวกอวกเหรอ มันทำอะไรผมอ่ะผมจำไม่ได้แล้วลืม ไอ้เหี้ยนี่ขนาดเมื่อวานนะกูลืมไปละเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจำเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจำอะไรเยอะแต่ผมว่าผมน่าตอนนั้นผมน่าจะฉุนมันมากผมเก็บลิงก์ stream มันไว้อ่ะอืม โอเค นี่ผมผมคือผมไม่ได้เก็บลิงก์ stream คนมาหลายเดือนมากนะมีเชี่ยเนี่ยที่เก็บไว้เพราะว่าไม่ไม่รู้ทำอะไรกูเหมือนกัน <laughs> ผมไม่ได้เก็บลิงก์ stream ใครนานมากแล้วเว้ยเออแต่ว่านี่ก็ลืมไปแล้วนะมันทำอะไรอ่ะจำไม่ได้ละแต่ว่าแค่เก็บลิงก์ stream ไว้แสดงว่ามันต้องแบบ มันซ่อนแล้วรอดเหรอ ไม่ถ้าแค่ซ่อนแล้วรอดก็ไม่ได้อะไรนะมันน่าจะเกมนานป่ะวะเกมนั้นอ่ะอ๋อกูรู้แล้วมันไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม ใช่ป่ะมันเป็นแบบว่ามันแอบทั้งเกมเลยใช่ป่ะ ใช่ไหมกูจะจำได้แล้วมันแอบทั้งเกมเลยป่ะ ถ้าเกิดเล่นเวเกอร์คุณคุณเมื่อวานกูเลยหาแล้วมันไม่ยอมทำเหี้ยอะไรกันเลยสองตัวไม่ทำเหี้ยอะไร พี่ฆ่ามันหมดอยู่แล้วมันแอบพี่เสียเวลาหาแล้วมันลงหลุมได้แล้วมันก็พิมพ์คำนี้อ๋อ อ๋อคือไอแอบอะแอบว่าลงหลุมไม่ใช่ไม่ไม่มีไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่ไอ้เหี้ยคือถ้าแม่งไม่ทำอะไรเลยแล้วเหลือสองคนแล้วแม่งแบบไอเนี่ยอืม อันนี้เพื่อน
อืม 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 ห้าเครื่องไหมมึงรอบเนี้ย ฮะ อืมห้าเครื่องไหม กูรอพิมพ์พิมพ์อย่างนี้เลยใช่ไหม อืม จำกันได้ไหมเพื่อน อีอี <laughs> ไง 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 ไงสัตว์ ตอนเรียนทีมสนุกนะงั้นยังไงล่ะ